ครับสวัสดีครับหนุ่มโอ๋ครับ เดี๋ยววันนี้จะมาตำแตงนะครับ ตำแตงสักสองลูกนะครับ เดี๋ยวไปล้างก่อนนะฮะ ล้างแป๊บนึง โอเค นะครับ บางคนเขาก็ ต้องเอาเปลือกออกก่อนนะครับ บางคนก็ไม่เอาออก ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าทั่วไปเขาจะ เขาจะไม่เอาเปลือกออกนะฮะ แต่เราทำกินที่บ้านก็ ถ้าอยากอร่อยก็เอาเปลือกออก มาครับมากินข้าวด้วยกันตำแตง ครับ ตำแตงตำแตง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อยากฟังเพลงก็เลื่อนไปดูเพลงได้นะครับ สองลูกนะฮะ มากินด้วยกันนะครับตำแตงครับ ใครอยู่แถวนี้บ้างมาเร็ว โอเคเรียบร้อยนะครับ ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาจะสับแบบนี้นะครับสับสับลงแบบนี้นะครับ สับแบบนี้แล้วก็สับสับสับแบบนี้ แต่ถ้าเราทำกินที่บ้านทั่วไปก็จะสับ สับแบบเส้นยาวๆ ถ้าเป็นแม่ค้าก็จะสับจากลงแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำประมาณนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวเราจะฝานใส่ นี่ก่อนนะครับ จานก่อนนะฮะ มาครับมากินตำแตงด้วยกันนะครับ ตำแตงตำแตง ใครยังไม่กินข้าวข้าวเย็นครับข้าวเย็น ตอนนี้ก็ประมาณสามทุ่ม <laughs> กว่าจะซักเสื้อผ้ากว่าจะ อาบน้ำนะครับ สองลูกนะครับ เส้นนะครับเส้นก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ไม่เล็กมากไม่ใหญ่มาก เอาพอดีพอดีนะครับ แตงรุ่นนี้กำลัง อร่อยนะครับ แช่ตู้เย็นไว้นะครับ แช่ตู้เย็นแล้วก็ ก็จะกรอบนะครับอร่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะ ไปหามะละกอนะเอามะละกอมาตำ อร่อยไม่อร่อยนะครับขึ้นอยู่กับเครื่องปรุงด้วยนะครับ ถ้าเครื่องปรุงไม่อร่อยก็ จะตำแตงตำมะละกอมันก็ไม่อร่อย โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับเนี่ยนะฮะ เนี่ยนี่แตงสองลูกนะครับ แตงสองลูก ต่อไปนะครับ อุ้ย ต่อไป ใส่พริกนะครับ พริกนะครับถ้าเป็นพริกถ้าเป็นพริกสดก็จะดีนะนี่พริกสดนะครับ มีทั้งสีแดงสีเขียวนะครับใส่สัก กี่เม็ดดี หนึ่งเม็ดแล้วนะครับ นี่สองเม็ด สาม สี่ในเม็ดนี้ยังเขียวๆอยู่นะ สี่ เอาสี่เม็ดแล้วกันนะ เดี๋ยวมันเผ็ดมาก ต่อไปก็ เพิ่มความหอมหน่อยนึงนะครับ นี่เลย นะฮะ กระเทียมใส่ สองเม็ดเล็กๆ เสร็จแล้วนะครับก็โขลก นะโขลกนะครับ ถ้าเป็นกลางวันนะครับ ถ้าเราทำกินกลางวันก็ สามารถทำแบบเผ็ดๆได้นะ อาหารเที่ยง แต่นี่มันเป็นกลางตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวท้องเสียนะฮะ แล้วก็ ใส่ นี่รอบนี้ใส่ห้าเม็ดนะ นะ โขลกเสร็จเรียบร้อยนะครับ โขลกเสร็จเรียบร้อยก็ มันมีทั้งสองแบบนะว่าจะใส่ จะใส่ นะครับ แตงก่อนหรือว่าจะใส่เครื่องปรุงนะครับ เรา รอบที่แล้วนะครับ ที่ตำ มะละกอนะครับ ผมจะใส่เครื่องปรุงก่อน มารอบนี้เดี๋ยวผมใส่นี่ก่อนนะ ใส่แตงก่อนนะครับ สาเหตุที่ใส่แตงก่อนเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าปริมาณเท่านี้ เรา จะ จะใส่เครื่องปรุงเท่าไหร่ โอเคนะครับ ก็จะมี มะนาวนะครับ หนึ่งซี่นะ อย่าใส่เปรี้ยวมากนะครับ ต่อไป เราจะใส่เครื่องปรุงรสอันที่สองนะครับ ก็จะเป็น ผงชูรสนะฮะ ไม่ต้องใส่มากเท่าไหร่นะ นิดเดียว แค่นี้ฮะ เอาละนะครับ นิดนึง ต่อไปน้ำปลา ครับ น้ำปลา ไม่มากนักนะครับ เดี๋ยวนิดนึง อุ้ย และที่สำคัญนะครับ นี่นะครับ มองเห็นยี่ห้อไหม ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ แต่รอบนี้นะครับ ผมซื้อ ปลาร้าส้มตำปรุงสำเร็จนะครับ แม่เหรียญนะครับ แม่เหรียญ ไม่ได้โฆษณานะครับ <laughs> ก็เห็นมันอร่อยดีนะครับ ดูนะครับ เข้มข้นดีนะครับ หนึ่งนะครับ สอง สาม ใส่สักสี่ช้อนนะครับ หอมดีนะครับหอมปรุงสุกแล้วนะครับ เสียดายนะฮะไม่ไม่ได้ซื้อไอ้นั่นมาด้วยนะครับ จะเป็น มะเขือนะครับไม่ได้มะเขือมานะ ว้าน้ำลายไหล บางคนอยากให้หวานหน่อยก็ ใส่น้ำตาลนิดนึงนะครับแต่ ผมไม่ชอบนะ ไม่ชอบหวาน ตำเสร็จก็ลองชิมดูนะครับ ไม่ต้องปรุงเพิ่มนะ อร่อยอยู่แล้ว เวลา เราปรุงนะครับ พยายาม อย่าใส่เครื่องปรุงเยอะนะฮะ นี่นะครับ มาครับมากินด้วยกัน นี่นะครับ มองเห็นไหม อ่าอร่อยอร่อยนะครับ อ่าตำแตงนะครับ เอ่อเมื่อกี้เป็นปลาร้าแม่เหรียญนะครับเป็นปลาร้าแม่เหรียญ แม่เหรียญ อร่อยเด็ดทุกเมนูนะครับทำอะไรก็อร่อย ทีนี้มี มีนี่นะฮะอันนี้ก็ปลาร้าเหมือนกันเป็นตอนๆเลยนะฮะ เนี่ยนะ ก็ยังยังไม่ได้ใส่นะครับยังไม่ได้ใส่ตัวนี้ นะครับ ยังไม่ได้เอามาใช้นะ นี่ปลาร้านะครับเอามาจาก ต่างจังหวัดนะครับอร่อยมาก วันหลังวันหลังเดี๋ยววันหลัง ทำให้ดูนะครับ มากินด้วยกันนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหนุ่มโอครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ